สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้ผมมีรีวิวรอกให้ทางพี่ๆนานาดูกันนะครับ เป็นรอกที่ผมใช้งานประจำเลยนะครับ เป็นรอกตกบึกของผมนะครับ ผมใช้ Penn Pursuit 3นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะออกมา สัก ปี 2019 หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้นะ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ผมซื้อมาจากปีที่แล้วครับ ประมาณนี้นะครับเป็นของค่าย Penn นะครับ รอก Penn Pursuit 3นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมต้องบอกพี่ๆนะก่อนนะครับ คือตัวนี้ผมใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้อยากจะรอมาลองรีวิวให้ทางพี่ๆนะดูนะครับ ว่าพอดีมี ทางนาคอมเมนต์สอบถามมานะครับ ว่ารอกตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับรอกตัวนี้ที่ผมใช้งานนะครับ โอเค นะครับ กล่องเขาจะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ ผมใช้งานมาก็หลายเดือนแล้วนะครับ ก็สภาพก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับรอกเดี๋ยวเราไปดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ กล่องตัวนี้นะ ผมซื้อตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นเขามีผมดูในหน้าเพจนะครับเขาบอกว่าเบรกเขาเป็นตัว HT-100 นะครับ ก็เลยอยากได้นะครับ เพราะว่าจะซื้อมาเล่นบึกนะครับ ก็อยากได้เบรกที่มันหนึบๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวกันน้ำเค็มด้วยนะครับ เป็น salt water นะ ก็ลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ของผมเป็นเบอร์ 5000 นะครับ ก็กล่องเขาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขียนไว้ค่อนข้างเยอะเลย ประมาณนี้ ในกล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องกันดีกว่า นะครับ เพียวเหรอครับเพียวฟิชชิ่ง เป็นใบ warranty ของ ทางรอกนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แถมแหวนตัวนี้มาให้ด้วยนะ2ตัวแต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวนี้อะไร ที่ดูตามข้อมูลน่าจะเป็นเหมือนตัวรอง spool หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ น่าจะใช่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวรอง spool นะครับ เวลาน่าจะประมาณเวลา spool จมหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะครับของทาง Penn นะ ผมก็ เวลาผมซื้อของผมจะไม่ทิ้งกล่องนะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้ทุกอย่างนะครับ spinning reel นะครับ โอ้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี อะไรแล้วก็มีใบรับประกันมีอะไรนะครับ สภาพกล่องประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เราดูตัวรอกกันดีกว่านะครับ รอกตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมลองชั่งน้ำหนักดูเนี่ยประมาณ500กว่ากรัมนะครับ ก็ประมาณ5ขีดกว่าเกือบ6ขีดนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆใหญ่ๆเลยก็ ตัวรอกน้ำหนักประมาณ5ขีดนะครับ ครึ่งโลอ่ะค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ รอกตัวนี้ที่ผมเล่นนะครับ ตัวนี้ที่ผมจับนะ ดีนะเขาถามว่ารอกตัวนี้หนักหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าหนักของผมคือ อย่างคนอื่นอาจจะไม่หนักมากก็ได้นะครับ ก็เริ่มมีร่องรอยถลอกแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้งาน ในการตกบึกมาก็หลายครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับรอกค่อนข้างหนักแต่ผมก็ถนัดนะ ผมก็ยังอยากใช้นะครับ ยังชอบอยู่ แขนนะครับ แขนเป็นแบบ เป็นแขนหมุนนะครับ จะไม่ใช่แขนเสียบนะครับ อย่างแขนหมุนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเวลาแขนหมุนเนี่ยเวลาเรายิ่งอัดไปใหญ่นะครับ ยิ่งอัดมันยิ่งแน่นนะครับ มันจะไม่เหมือนแขนเสียบ แขนเสียบคือเวลาเล่นไปใหญ่มันก็มีโอกาสคอนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแขนหมุนนะครับ นี่เป็นเบอร์สุด3นะครับ ตัวนี้เลยเป็นแขนหมุน ผมถนัดซ้ายนะครับ ก็เลย ต้องเปลี่ยนแขนมาทางขวานะครับ จะได้หมุนถนัดหน่อย นะครับ ค่อนข้างลื่นเลยแหละครับ นิ่งเลยแหละ ตัวนี้ นะครับ แต่ว่าผมจับดูตัวโครง body เขาตัวนี้มันไม่ใช่โลหะนะครับ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นกราไฟต์หรือเปล่า นะครับ แต่คงจะเป็นเกรดดีเลยครับ เข้าใจว่าน่าจะแข็งมากเลยครับ เพราะว่ารอกเขามีค่อนข้างมีน้ำหนัก นะครับ ตัวนี้ก็จะประทับตา Penn ทางนี้นะครับ ประทับตา Penn ไว้เลย ครับ ประทับตา Penn ไว้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ body ไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีตัวที่เป็นตัวกันตัว ปรับแล้วหมุนถอยหลังนะครับ เหมือนรอกทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ไม่มีใช้นะครับ เดินหน้าอย่างเดียว นะครับ นี่ bell arm ก็แขนโช้คก็ประมาณนี้นะครับ นี่เบอร์ 5000นะครับ ผมว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่ เกือบเท่ามือผม เบรกก็จะเขียนตรงนี้อยู่เลยนะครับมี HT-100 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรอกเดิมๆที่ผมใช้เลยนะครับไม่มีการแต่งอะไรเลยนะครับตัวนี้ คราบจาระบีอะไรยังอยู่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีลยางนะครับผมถึงคิดว่ามันน่าจะเป็นพวก soft water หรือเปล่านะครับตัวนี้ รอก Penn ตอนนั้นที่ซื้อเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นรอกทะเลนะครับรอกตกปลาทะเลนะก็น่าจะกันพวกไอเค็มกันไอเกลือไอพวกไอน้ำอะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็น spool ก็เป็นโลหะประมาณนี้นะครับซอล่องนะครับเข้าใจว่าซอล่องลดน้ำหนักนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเขาก็จะบอกว่าสาย ขนาดกี่ปอนด์ไปได้กี่หลาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ เป็นเบอร์ซุดเบอร์ 5000 ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ตัวกิ๊กเสียงครับก็เป็นสปริงนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ครับนี่ที่ผม ชอบนะครับก็คือ มันเล่นปลาใหญ่อะครับเนี่ยเฟืองก็จะเป็นแกนทองเหลืองเลยนะครับที่ผมดูนะครับที่ซื้อมาก็เฟืองค่อนข้างใหญ่เลย นะครับอย่างหนาเลยแหละ นะครับมันก็เหมาะกับเวลาเราเล่นปลาอัดปลามันก็มั่นใจได้นะครับ ตรงนี้ จำไม่ได้ว่าลูกปืนเขาแจ้งไว้กี่ตลับนะครับ น่าจะ4+1หรือเปล่า นะครับน่าจะประมาณนี้ลูกปืน แต่ว่านี่ก็ค่อนข้างลื่นเลยครับ การทำงานอะไรของมันผมก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ลื่นนะครับไม่ได้แย่นะ รอก Penn น่ะ knob จับเขาก็เป็นตัวเนี้ยแขนน่ะเป็น CNC นะครับแต่ว่า knob ตรงเนี้ย เป็นตัวยางอะครับเนี่ยผมใช้ก็ไม่เหนียวนะครับที่เขาตอนแรกเขาบอกว่า มันไม่เหนียวมันก็ไม่เหนียวจริงนะครับเวลาเราไปตากแดดตากอะไรเงี้ยครับ เบอร์ 5000 นะครับก็จับกระชับมือนะ เวลาผมอัดปลาอัดอะไรก็โอเคหมดแล้วครับเนี่ย จับก็เต็มๆเลย แต่ว่าเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้ก็สามารถถอดมาแล้วก็หมุนมาใส่ข้างนี้ก็ได้นะครับถ้าใครถนัดขวานะ ของผมก็เหมือนเดิมนะครับผมถนัดซ้ายนะครับถนัดซ้ายผมก็จับขวา แล้วก็ใช้หมุน นะครับ เดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกปืนกันกลับนะครับ เสียงอะไรก็ เสียง ผมว่าก็ ไม่ดังมากนะ กำลังดีครับพอดีพอดีเลยแล้วก็ค่อนข้างลื่นด้วย เวลาปลาล่าก็ยาวๆเลยเหมือนกันนะครับอันนี้ผม ก็ไปตกมาหลายครั้งแล้วล่ะครับตัวนี้ก็ใช้รอก Penn ก็ใช้งานได้นะครับไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ ยังไงอยากได้ตัวเบอร์ 6,000 นะครับเหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่าผมเล็งรอกไว้อีกค่ายหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังก่อน ประมาณนี้ เบรก HT-100 นะครับก็ค่อนข้างมั่นใจได้อยู่แล้วนะครับตกปลานะ หนึบเลยแหละ มันหมุนถ้าไม่อยากจะไปครับ แต่ว่าเวลาผมอัดปลาผมไม่เคยปิดเบรกจนสุดนะครับแล้วแบบ อัดเข้าครับคือผมอาจจะไม่ได้โหดมากครับผมสายหวานมั้งครับให้ปลามันสู้บ้างนะครับประมาณนี้ ก็เลยไม่เคยปิดจนสุดสักทีนะครับ ก็เยอะปลาได้นะปลาบึกที่ผมตกก็ไซส์20-30 โลก็เอาขึ้นนะครับผมเคยได้ตัวใหญ่เหมือนกันนะก็น่าจะประมาณ40ได้อยู่ โอเคนะครับพี่ๆนะ ถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับกดถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับพี่เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ไว้ถ้าผมมีอุปกรณ์รอกอะไรยังไงเดี๋ยวไว้ผมมารีวิวให้ทางพี่ๆนาๆดูอีก ละกันนะครับ รอก Penn Pursuit นะครับถ้าใครจะใช้นะครับผมก็คิดว่ามันโอเคเลยนะครับใช้ได้นะ โอเคเลยแหละ ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ นะครับ ลองซื้อลองหามาใช้กันดู นะครับพี่ โอเคนะครับไงงั้นผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ งั้นผมขอตัวลานะครับสวัสดีครับ